สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องหอมแก้วเชียงตุงค่ะ วันนี้หอมแก้วจะพาทุกคนมาแห่โคตานซองสลากนะคะ นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งานว่านป๊อกนะคะ เขาก็ตานซองสลากนะคะ ตอนนี้เขาจะแห่โคตานแล้วค่ะ นี่ไปช่วยเขาแห่โคตานนะคะ เริ่มแห่โคตาน เอาโคตานลงที่บนว่านมาแล้วนะคะ นี่ก็เอาฟ้ามานำซองสลากไปวัดนะคะ นี่ก็จะเป็นสาวๆ ว่านป๊อกของเรานะคะ ใส่ชุดเหมือนกันหมดเลย ตอนนี้กำลังจัดระเบียบให้เดินเป็นคู่หรือว่าคู่ละสามคนอะไรแบบนี้นะคะ ดีบ่
มาเจ้าอะ ว่าตอกที่ได้มา
ใส่เฟินขาวสีเฟิน สลาก นี่ก็เปิดมาใส่ร่วมทำบุญจอม นี่ใส่ขันศีล สาวๆล้างผัก <laughs> ยิ้มไปเลยเลยอีก
เป็นหัวเขา กับสาวกลาง
เออล้างผักอ่ะ
เพราะมันเป็นหัวเขา
ล้างผักอีเล่แล้วก็กะหล่ำหลอก
ว่ามันใส่ขายน้ำมงร้อนอ่ะใต้
ถ่ายเอิมแล้วลงแต่ <laughs> นี่เน็ตละ นี่ก็จะเป็นสาวสวยในบ้านป๊อกอีกคนหนึ่งนะคะ ชื่อน้องกองแก้วค่ะ <laughs> คนนี้ก็จะเป็นน้องโนน
มาเอากลางชิ้นเขาตะไลดีอ่ะบอกไม่ได้ใส่ชูว่าอันเท่า
<laughs> สินโนนสัก ให้กองให้มองนะคะ คนในหมู่บ้านก็จะช่วยกันทำกับข้าวนะคะ นี่ก็จะทำไข่ทรงเครื่องนะคะ ก็จะปอกแตง ช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะแบ่งกันทำ นี่ก็จะปอกผลไม้ นี่ก็เป็นองุ่น <laughs> มะม่วงแล้วก็มีแอปเปิ้ลนะคะ
มึงหันที่กลางตะลู
<laughs>
นี่เนอะ อันไหน
น้องทิพย์นะคะแล้วก็น้องจันนนท์ปอกแอปเปิ้ล สาวๆก็มายังไม่ครบนะคะ สวยๆกันทุกคนเลยนี่น้องจันทิพย์เพิ่งมาเองนะคะ นี่สาวสวยบ้านป๊อก ยังสดกันทุกคนเลยนะคะที่อยู่ตรงนี้4 คนค่ะ5 คน กับน้องน้อย ช่วยกันพันพักอีเล่เป็นคำเป็นคำนะคะ นี่ตอนนี้เขาจะย้ายเทวราไปที่ใหม่นะคะนี่ก็จะเป็นที่เก่านะคะ เขาทำพิธี ที่จะย้ายเทวรา ไปที่ใหม่นะคะ หอเทวราในวัดนะคะ นี่ตอนนี้ เริ่มทำพิธีแล้วนะคะ เทวราใหม่ก็จะมี อยู่ทางนี้นะคะ นี่ไปดูเทวราใหม่กัน นี่ก็จะเป็นเทวราใหม่นะคะ
สมาคมหลักหลงตามไทยคนใหญ่นา กันว่าดาว
มาเสริญมาเสริญเลยค่ะ
เอววาลาขาปังมาเบื่อขึ้นว่า เมื่อลอ ที สมาหอเลยเลยมาอบลมหอไม่เทียงเฮาปอกขึ้นมือ สมาขอฟังเจ้าบอกคำเสียงบางสวยนั่นเด้อปอกขึ้นมือบาน สุดให้สุดมันเอา สุดเป็นสุดแล้ว สมาตาเยอะมาเยอะข้าก็มาตามขอสั่งผู้ใจลงติดลงคุย สมาขอเออเยินอิงบอกขึ้นมือแข็ง
สติลูกสติ
ค่ะ สัมมากำในเมื่อลออันเจ้าปอกคำลอย
อันนี้สุดถอนที่เก่าเสร็จแล้วก็มาสุดถอนที่ใหม่นะคะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
มองมาลูก
สัมมาสัมพุทธัสสะ สุณาตุ เม ภันเต
มาอยู่
สังโฆ ยะติ สังฆัสสะ
ยิ้มมายิ้มผ่อง
ลาสังโฆ อิมัง เตวะตา ปาสาตัง อันตะรายิตัง สะมะเน หะริสายะ
มอง มอง มองเนี่ย
สุณาตุ เม ภันเต
วา เย มหันตา วา มัชฌิมา รัสสกา อนุปาทิตา วา เย อาทิตา เย จะตุเทวะสัญญา วิตุเน ภูตา วา สัมภเวสี วา สัพเพ สัตตา ภะวันตุ สุขิ
ภาวนา คือก๋านยกจิตยกใจ๋ หื้อสูงขึ้นจากโลภะ ตัณหา กิเลสธรรมตังหลายเจ้านี้ สังได้บุญนำเหลือมีแถมว่า อันนี้ป้อมีศรัทธาใค่ได้บุญ นี่ก็ตี้ได้เฮ็ดในสามข้อนี้ จั่งตี้ได้บุญมา กำนี้บุญนั้นว่านั้น ปองว่าสัง สังแลใค่ได้บุญ บุญนั้นว่านั้น ปองว่ากำสุข กำสบายใจ๋ กำอิ่มใจ๋ จื้นบานใจ๋ กั๊ดเย็นใจ๋ อันนี้สอนว่าเป๋นบุญ ปอใผได้เฮ็ดตานะ ศีละ ภาวนาแล้ว หว่ายมาตวยจิตตวยใจ๋เฮา ใจ๋เฮาจั่งเยิง ใจ๋เฮาก็เยิง เฮาเยิง เฮาได้เฮ็ดตางตาน ก็สอนว่าเฮานั้นได้บุญมาอยู่ในจิตในใจ๋ของเฮา เฮาเยิงโดยตางตานของเฮา เฮาเยิงโดยตางศีลตางบุญของเฮา ควันปอว่าใค่ได้บุญแต่บ่ฮู้เส้นตางอันเฮ็ดบุญในก็ บ่จักได้บุญ คนศรัทธาตังหลาย มีป้อก้อนึ่ง เป๋นคนฮู้จักบุญ มันเป๋นคนพายเฮือข้ามน้ำ เป๋นคนฮับจ้างพายเฮือข้ามน้ำ ใผเมือใผมา ใผตี้ข้ามน้ำไหนก็ขี่เฮือมันเมือ มันเป๋นพายข้ามเมือสอง มันก็เก็บเงินกิ๋น ตั้งแต่น้อยต่อป้อใหญ่ต่อป้อเฒ่า แกปีหนึ่งไผ่ กำนี้มีตุ๊ปีต๋นนึ่ง ซ้ำใค่ข้ามน้ำ มันเจ้าก็มาขี่เฮือของป้อเนี่ย ข้ามน้ำไปเย้า ไปย้อนเงินตุ๊ปี ตุ๊ปีย้อนเงินก้าเฮือข้า ตุ๊ปีว่ามีเนี่ยว่า ตุ๊ปีมีเงิน ตุ๊ปีลุกเหนือดอยลงมา ตุ๊ปีลุกในป่าลงมา ไปปฏิบัติภาวนาในป่าลงมา เงินนี่มีว่า ป้อเอาบุญเอาลอ ป้อนี่ก็ บุญเหมือนหือก็ฮู้ บุญนี่ คำขะไลเนี่ยว่า ข้าขะไลเงินเนี่ยว่า ป้อ แม่ตุ๊ปีมีเตี้ยๆ เงินนี่ เอาบุญเอาลอ เอาก็เอาบุญนี่ ข้าใค่ได้ยินเปิ้นว่าอยู่ เมื่อเอาบุญ เมื่อเอาบุญนี่ ข้าก็ใค่หันเตื้อ บุญนี่เป๋นตั๋วจื้อว่า ตุ๊ปีก็ปั๋นปอนสัพพีติโย ปั๋นปอนสัพพีติโยแล้ว มันก็จุกตั๋วอยู่ มันก็ฮู้เตี้ยอยู่ กำนี้ตุ๊ปีตี้เมือจันแขนไว้ หันแน่ตุ๊ปี บุญยังปั๋นข้าจะฮู้เนี่ยว่า เอาบุญมาปั๋นข้าเต๊อะเนี่ยว่า ปั๋นยังนี่ปอ ปั๋นปอนสัพพีติโยเป๋นบุญน่ะ ได้ ใค่ยังหันเต๊อะ ปอตุ๊ปีตี้เมือซ้ำ ลากแขนไว้ตี้เตี้ย หมู่เตี้ยถือ ตุ๊ปีก็เจียรจาปอลุกเหนือดอยลงมา น้ำหอมแลอาบหลายมันก็เอามือจ้อมหน้าจ้อมต๋าจ้อมคอจะนี่ ได้กี่ไข่มาควร ตาบุญปู่ ศรัทธา <laughs> ได้หลายขนาดนั้น เอาเอานั่นนะ เฮ็ดสะเก่ง ตุ๊ปีก็หมอเฮ็ดได้เหลือ มันจะว่าเอาออกกี่คอมาก็มันหันแก่เนาะ ลูบลงมาตังใดลงมาในท้ายเนาะ มาสั่งมันจอกท้องเสือนั่นน่ะ ไปมันอันกินกินนี่ <laughs> เอายื่นปันป้อ ป้อ อันนี้เป๋นบุญน่ะ เอาเมือแล อันนี้ป้อก็เอาเมือเนาะ ตุ๊ปีก็เมือ มันก็มานั่งค่อยๆ เยียงๆ เตี้ยหรือเตี้ย บุญเนี่ย แต่มื้อนี้กั๋นเนาะ อันเปิ้นจวนกั๋นเมือเอาตี้วัดนี่ มื้อนี้กั๋นเนาะ หมู่เตี้ยหรือ เฮาซ้ำเป๋นคนพายเฮือ กำก็ขึ้นน้ำ กำก็ลงน้ำ มันหมดไหนกั๋นนี่ เนี่ยว่า มันหมดไหนกั๋นเนอะ กูมันจอมมันหายหื้อดีเนี่ย มันก็เจียรจาป้อ อ้า ก็ก้าบุญเดียวไว้ในกูเขาก็เดินว่า มันก็เอาบุญใส่ซอบเนี่ย ศรัทธา ใส่ซอบว่า อ้าว บุญนี่เก่งมันอีกก็นี่เนาะ แจมๆ มันๆ อะไรกันรู้เนี่ยว่า <laughs> อันนี้ได้กิ๋นบุญน่ะ แต่ว่าบุญนั้นเหมือนป้อ จายหลวงแม่ออกนางหลวงตานเฮ็ดสร้างในวันนี้ คือบุญอิ่มใจ๋ ป้อแม่ออกศรัทธา ป้อใค่ได้บุญนั้นเป๋นก้อนก็ได้ มาขอตี้ตุ๊ปีลุงเฮาก็ได้ ตุ๊ปีลุงเฮาแค่มีหลายอะ ป้อใค่ได้บุญนั้นเป๋นก้อน ၵႃႈၼႆႉ လႆႈႁဵတ်းတၢင်းသိၼ်တၢင်းပုၼ်မႃး ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ လႆႈမႃးသၢင်ႈႁေႃတေႇဝတႃႇတၢၼ်း ၵေႃႈပဵၼ်ပုၼ် လႄႈၵေႃႈ လိူဝ်သေၼႆႉၵေႃႈ သြႃႇၵူၼ်းႁဵတ်းမၼ်းၵေႃႈ လႆႈတၢၼ်ႈၽီမိုဝ်း လႆႈတၢၼ်ႈလၢႆးမိုဝ်း ၵေႃႈသမ်ႉလႆႈပုၼ်မိူၼ်ၵၼ်ထႅင်ႈ။ ၵေႃႈလႆႈ ၵေႃႈလႆႈငၢႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈဝႆႈသႃ ၵပ်းၶူးပႃးၸဝ်ႈ မႁႃႇထေႇရ လႆႈတွင်းသလႃႇပၼ်တၢၼ်ႇၶႃႈ 200,000 ၶႃႈ။ ပီႈတီႈၶႃႈ သွင်ဢၼ်ၶႃႈ သွင်ဢၼ်ၶႃႈ ပီႈတီႈၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈလႆႈၸူၵ်ႈလၢပ်ႈ ပဵၼ်ၶႃႈ တီႈတႅမ်ႈဝႆႉတီႈၸေမၼ်းၶႃႈ၊ ၸေၽၢႆႇသၢႆႉမိုဝ်းၶႃႈ၊ ၸေၽၢႆႇသၢႆႉမိုဝ်း တၢင်းၼိူဝ်ၶႃႈ။ တႅမ်ႈဝႆႉပဵၼ်ၸူၵ်ႈ။
သင်ႇၶရတၼင်ႇ ၵႃႇယၵမ်ႇမင်ႇ ဝၸီႇၵမ်ႇမင်ႇ မၼေႃးၵမ်ႇမင်ႇ သၼ်ႇတိၸႃႇ သၼ်ႇတိၸႃႇ တေႃးသင်ႇ ပၸ်ႉၸုပၼ်ႇၼတေႃးသင်ႇ ၼႃႇၼႃႇတေႃးသင်ႇ သပ်ႉပင်ႇ သပ်ႉပင်ႇ တေႃးသင်ႇ ပုတ်ႉထ ထမ်ႇမ သင်ႇၶေႃး ၶမထၼေႃး ၽၼ်ႇတေႇ။
ဢဝ်တူဝ်ၶဝ်ႈမႃးတၢင်းၼႂ်းၼေႃႈ တိတ်းတၢမ်းဢႃႈ။
ဢူဝ်ႈ ၶႃႈ ယုၵ်ႉမႃးတီႈၸႃႉမၢၵ်ႇတႃၵေႃႈဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉမႃးၼႃႇ။
ไปละ ม่วนน้ำ ม่วนน้ำ ผู้บ่าวกลัวน้ำผู้สาวนะคะ วันนี้มารดน้ำกับสาวบ้านก๊อกนะคะ โอ้ มอเตอร์ไซค์มาเยอะเลย สาว สาวมารด ผู้บ่าวกลัวน้ำ จะเอาขยะไปทิ้ง แล้วก็แวะไปดูสถานที่เที่ยว วันนี้ก็มากับสาวๆ น้องจันทิพย์ น้องอำนน น้องคำแก้ว บรรยากาศตอนเย็นนะคะ เวลา 5 โมงเย็น ไปทางไหนเนี่ย
ลงที่ไหนชวนมาตุ้ยยะ
ไป
โอ้ มาเลย
โอ้ น่ากลัวมากเลยนะคะ <laughs> โดนวัวหรือว่า ตกใจหมดเลย วัววิ่งไล่นะคะ โอ้ เหนื่อย หัวใจจะวาย นี่ ไม่ไล่รองเท้าแล้ว รองเท้าทิ้งไว้ ทิ้งไว้ตรงนี้ ห้องกันได้เลย กันตกเดียวนี่
ลง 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 ลอย ลอย ลงไม่ไข่ว่ะ
สาวๆ จะพาไปเที่ยวผับ แต่เขาปิดแล้ว ตอนนี้เขาปิดแล้ว 5 โมงเย็น ไม่ไกลนะคะ แค่ตรงข้ามหมู่บ้านป๊อกเอง นี่หมู่บ้านป๊อก นี่ก็จะเป็นบ้านไผ่แล้วนะคะ
ไหน
ที่ลง จะลงได้หรือเปล่านะคะ
ลงไหลที่
อุ้มแป้งหอมเลย
ที่บอกอะไรวะ
น้ำมัน อุ้มแป้งหอมเลย โอ้ย คุณน่าลงขนาดแก้ว
ติเปิ้ลลงไหนอะ
อะโล อะโล
โอ้ย ระวังแป้งหอม
เฮ็ดตุ้ยเนอน้ำเนอ
เดี๋ยวมันลึกเนอะ ตอนนี้กำลังหาที่ลงอยู่นะคะ ที่เมื่อกี้มันลึกนะคะ นี่สาวๆ ก็ลงไปแล้ว ตรงนี้จะไม่ค่อยลึกนะคะ <laughs> ลึกอยู่
ลึกแน่ น้ำลึกเป๊ะ
โอ้ บรรยากาศดีมากเลย
เอาละ
ลงไปแล้ว
เสื้อชูชีพนั่นนานว่ามีที่ไหนอันเดียว กลางแค่นู้น
ระวังไหมกับแล้ว
เล่นน้ำมา เล่นน้ำ
เล่นน้ำขืนกันไหมคะ มาเลย
มาไปหอม
เล่นน้ำขืนกับสาวๆ นะคะ
ถอดแคปก่อนครับ
ถอดไว้ยางมือเนี่ย
กับน้ำอ่ะ
โอ้โห ลงออกแล้ว
น้ำอ่ะ
ผับเชียงตุง เปิดกลางวันนะคะ ผับบ้านผาย
เอาแก้มมืออยู่เนี่ย เอ๊ะ หมาเป้งเลย หมาเป้งเลยนะ
มาใจไหม เหมือนเจ้ามันนอนลูก นอนนี่แตกลูกมันก่อนเลย แล้วสั่งลึก โอ้ ลงยากเหมือนกันนะเนี่ย มาลงน้ำเล่นเองนะคะ ทางไปผับนี่มันไปยากนะคะ เขาล้อมรั้วไว้หมดแล้ว ก็ลึกเหมือนกันนะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็พาไปแห่โคตาน ตานซองสลากนะคะ แล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์นะคะ สาดน้ำคนอื่นนะคะ นี่ แล้วก็มาเดินเล่นในนานะคะ ว่าจะไปที่ผับนะคะ แต่มันไปยากนะคะ ไปไม่ได้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว